สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับ ช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับ ผมวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสาม ครับ ขออนุญาตมาแบ่งปันนะครับ ในส่วนของข้อมูลที่น่าสนใจนะ เป็นของขวัญปีใหม่ แปด ชิ้นด้วยกันครับ จากพม.นะครับ ให้สำหรับเด็กครับผมเยาวชนนะสตรี ผู้สูงอายุผู้พิการครับ รวมไปถึงผู้ที่มีรายได้น้อย ผู้ยากไร้ด้วยนะครับ ซึ่งกลุ่มดังกล่าวที่เราแบ่งปันนี้จะได้รับของขวัญ แปด ชิ้นใหญ่ๆ กับทางด้านของเจ้าหน้าที่นะครับ พม.นะฮะ ซึ่งมีรายละเอียดที่น่าสนใจเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันสักนิดนึงครับ ขอบคุณข้อมูลจากทางด้านของกรุงเทพธุรกิจด้วยนะครับ ซึ่งน่าสนใจแล้วก็รวบรวมข้อมูลในเรื่องของการแจกของขวัญความสุขปีใหม่นะครับ แปด ชิ้นใหญ่ๆนะครับ ในกลุ่มเป้าหมายดังกล่าวนี้นะครับ พม.ครับ เปิดตัวของขวัญปีใหม่ สองห้าหกสี่ ส่งมอบความสุขครับ แปด ของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับกลุ่มเป้าหมายทั่วประเทศครับ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ แถลงข่าวงานพรปีใหม่ สองห้าหกสี่ จากใจครับกระทรวงพม.เพื่อเปิดตัวของขวัญปีใหม่ หกสี่ ที่จะมอบความสุขให้กับกลุ่มเป้าหมายตั้งแต่เด็กเยาวชนสตรี ผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้มีรายได้น้อย ผู้ยากไร้ และผู้ประสบปัญหาทางสังคมนะครับ นายจุติไกรฤกษ์ครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ กล่าวว่า งานพรปีใหม่ หกสี่ จากใจกระทรวงพม.ครับ เป็นการมอบของขวัญปีใหม่ปี หกสี่ เพื่อส่งความสุขให้กับกลุ่มเป้าหมายทั่วประเทศ โดยได้การคัดเลือกกิจกรรมสำคัญครับ ตามภารกิจกระทรวงพม.ประกอบไปด้วยครับ ของขวัญชิ้นหนึ่ง คือการพัฒนาที่อยู่อาศัยครับ ได้แก่โครงสร้างบ้านเช่าสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อย บ้านเคหะสุขประชา จำนวน สองหมื่น หน่วยครับ โดยการสร้างบ้านเช่าราคาถูกสำหรับผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้บุกรุกในที่สาธารณะ ข้าราชการชั้นผู้น้อย หรือข้าราชการเกษียณอายุ และประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อยครับ จำนวน สองหมื่น หน่วย ราคาเช่าหลังละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะฮะ ขึ้นอยู่กับว่ารูปแบบบ้านและเฟอร์นิเจอร์ดังกล่าวนะครับ ซึ่งก็จะมีเขาเรียกว่ารูปแบบเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ X รูปแบบ A รูปแบบ B อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง ซึ่งก็มีรายละเอียดนะ เดี๋ยวมาดูกัน รูปแบบ X เนี่ยนะครับ ก็เป็นบ้านสำหรับครัวเรือนที่มีผู้สูงอายุนะครับ หรือคนพิการนะ ซึ่งก็จะมี มีออกแบบเป็นแบบนี้คือแบบ X นะ ส่วนแบบ A ครับ เป็นบ้านสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ลำพังนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะแบบ A แบบ B เนี่ยนะครับ ก็เป็นบ้านสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ไม่เกิน สอง คนนะแบบ C ครับ เป็นบ้านสำหรับผู้อาศัย สองถึงสี่ คน โดยกระจายโครงการนะครับ ในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ ซึ่งพิจารณาตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีรายได้น้อย หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สามารถเช่าบ้านได้ในราคาประหยัดนะครับผม อ่า นี่ก็เป็นไฮไลท์สำคัญในของขวัญชิ้นที่หนึ่งเนาะ ซึ่งโอ้โห ฟังดูแล้วก็น่าชื่นชมครับผมนะเป็นสิ่งที่งดงามจริงๆนะครับสองครับผมปรับปรุงซ่อมแซมบ้านสำหรับกลุ่มผู้เปราะบางจำนวน สองหมื่นห้าพันหกสิบสี่ หลังให้แก่ผู้สูงอายุคนพิการผู้ที่มีรายได้น้อยหรือผู้ด้อยโอกาสในวงเงิน สองหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทต่อหลังตามระเบียบหลักเกณฑ์ของแต่ละหน่วยงานครับดังนั้นพอชจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน หลังครับผสจำนวน สี่พัน หลังครับพกจำนวน สี่พัน หลังผสจำนวน สองพัน หลังครับกคชจำนวน หกสิบสี่ หลังรวมจำนวนทั้งสิ้นครับ สองหมื่นห้าพันหกสิบสี่ หลังนั่นเองครับก็แบ่งกันไปเนาะไม่ว่าจะเป็นนะครับผู้สูงอายุเนาะผู้พิการนะครับผู้มีรายได้น้อยแล้วก็ผู้ด้อยโอกาสนะครับตามลำดับ สองหมื่นห้าพันหกสิบสี่ หลังนะฮะนั่นคือชิ้นที่หนึ่งนะครับก็จะมีในเรื่องของการพัฒนาที่อยู่อาศัยเนาะก็เป็นสองเรื่องที่เราแบ่งปันไปตะกี้นี้นะครับมาดูของขวัญชิ้นที่สองนะครับซึ่งน่าสนใจมากๆนะครับก็คือ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ทั่วไทยสายด่วนพมครับสายด่วนสังคมครับสร้างความอุ่นใจอยู่ใกล้ประชาชนครับก็จะมีนะฮะเขาเรียกรายละเอียดคือหนึ่งปรับปรุงรูปแบบของการให้บริการสายด่วนครับ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ให้ประชาชนสามารถเข้าถึงง่ายสะดวกรวดเร็วโดยการกระจายให้บริการสายด่วนครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคนะเจ็ดสิบหก จังหวัดโดยตั้งอยู่หน่วยงานพมในจังหวัดครับวงเล็บบ้านพักเด็กและครอบครัวประจำจังหวัดนะสองครับผมจัดหน่วยเคลื่อนที่เร็วให้ความช่วยเหลือคุ้มครองสวัสดิการให้คำปรึกษาแนะนำแก่ผู้ประสบปัญหาทางสังคมภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับโดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพมในพื้นที่ครับเขาเรียกว่าทีมวันโฮมพมจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับสามครับผมนะให้ความช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมโดยทีมสหวิชาชีพเพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาความครอบคลุมในทุกมิติครับผ่านกระบวนการจัดสรรการสังคมสงเคราะห์สังคมและแผนการจัดการรายกรณีนะฮะเป็นเขาเรียกบริหารแต่ละเคสกันไปโดยจัดทำแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครบทุกระยะเลยนะครับข้อที่สี่ครับบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วนในการจัดสรรทรัพยากรที่เหมาะสมในการแก้ไขปัญหาความต้องการของกลุ่มเป้าหมายโดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางในการแก้ไขปัญหานั่นเองนะครับข้อต่อมาครับข้อที่ห้าติดตามประเมินผลให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ค่ะจะมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มคนเปราะบางนะครับรายครัวเรือนเลยนะโดยการเก็บข้อมูลนะกลุ่มเปราะบางเป็นรายครอบครัวในทุกตำบลโดยจะบูรณาการจากทุกภาคส่วนในการจัดสรรทรัพยากรครับอย่างเหมาะสมเพื่อแก้ไขปัญหาและยึดผู้ประสบปัญหาเป็นศูนย์กลางรวมทั้งครับจะทำการแก้ไขปัญหาให้ครอบคลุมทุกมิติเหมือนกันมีเป้าหมายคือ หนึ่งพัน ครัวเรือนเพื่อให้กลุ่มเหล่านี้สามารถดำเนินชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้องรอการพึ่งพิงจากภาครัฐนั่นเองนะครับนี่คือเป็นของขวัญชิ้นที่สองมีอยู่ด้วยกันห้ารายการที่อยู่ในนั้นนะครับเปิดกล่องไปเนี่ยเจอห้ารายการนี้แน่นอนนะครับต่อมาของขวัญชิ้นที่สามครับคือการร่วมสานพลังมอบของขวัญแก่น้องจำนวน หกพั พันสี่ร้อยหกสิบสี่ ชิ้น ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง ประชาสัมพันธ์รับบริจาคของขวัญให้เด็กในสถานรองรับนะของกระทรวงพม.ทั่วประเทศ ซึ่งเป็นเด็กที่ประสบปัญหาและขาดโอกาสทางสังคมฮะผ่านทางด้านของเว็บไซต์กระทรวงพม.และดย.นะครับ ข้อที่สองครับเปิดโอกาสให้สังคมเข้ามีส่วนร่วมในการมอบของขวัญให้กับเด็กในสถานรองรับกระทรวงพม.จำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดแห่งเพื่อแสดงถึงความห่วงใยใส่ใจและให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชนครับ สามครับจัดกิจกรรมมอบของขวัญแก่เด็กในสถานรองรับพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่หนึ่งมกราคมหกสี่นะนี่คือนะครับของขวัญชิ้นที่สามนะครับต่อไปของขวัญชิ้นที่สี่นะครับก็คือพม.เนี่ยสร้างอาชีพครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวจำนวน หนึ่งพัน รายได้แก่ครับจัดอบรมหลักสูตรระยะสั้นด้านอาหารด้านการวางแผนธุรกิจเบื้องต้นให้แก่ครอบครัวนะครับเลี้ยงเดี่ยวที่ประสบปัญหาด้านการประกอบอาชีพได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่งพัน ราย สองครับจัดบริการให้การดูแลบุตรให้แก่ผู้รับการอบรมนะสามประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกอาทิ เทสโก้ โรตัส ในการจัดหาแหล่งทุนให้กับผู้ที่ผ่านการอบรมและสี่คัดเลือกครอบครัวครับเลี้ยงเดี่ยวที่ผ่านการอบรมจากทั่วประเทศเพื่อรับการสนับสนุนอุปกรณ์และทุนประกอบอาชีพจาก เทสโก้ โรตัส มูลค่า สามหมื่น บาทต่อคนนั่นเองนะครับนี่คือชิ้นที่สี่ครับต่อมาของขวัญชิ้นที่ห้าคือรายการโทรทัศน์สำหรับผู้สูงอายุและคนพิการได้แก่หนึ่งครับจัดทำความร่วมมือกับสถานีโทรทัศน์อาทิสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ครับสถานีโทรทัศน์แห่ง พี บี เอส และสถานีโทรทัศน์ช่องห้าเพื่อจัดทำรายการโทรทัศน์ เพื่อจัดทำรายการโทรทัศน์ที่เป็นมิตรสร้างกำลังใจสอดคล้องกับความต้องการของผู้สูงอายุและคนพิการ และสองครับมีรายการโทรทัศน์ที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้สูงอายุคนพิการเพื่อความพร้อมนะฮะในการรองรับสังคมผู้สูงอายุรวมถึงการให้ความรู้ที่มีประโยชน์กับสวัสดิการและบริการสังคมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุและคนพิการนอกจากนี้ครับรวมซ่อมแซมปรับปรุงบ้านให้กับผู้สูงอายุจำนวน สี่พัน หลังด้วยนะครับนี่คือเป็นของขวัญชิ้นที่ห้านะครับต่อมาของขวัญชิ้นที่หกครับผมคือการพัฒนาชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือนเลยนะได้แก่ครับหนึ่งนำฐานข้อมูลกลุ่มเปราะบางครับผู้ประสบปัญหาทางสังคมและฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบวิเคราะห์สภาพปัญหารายครัวเรือนเลยก่อนวางแผนให้ความช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเป้าหมายอย่างเหมาะสมครับสองจัดตั้งคณะทำงานในพื้นที่ประกอบไปด้วยทีมสหวิชาชีพเครือข่ายภาคประชาชนชุมชนและหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันวางแผนครับในความช่วยเหลือผ่านกระบวนการจัดสวัสดิการการสังคม การสังคมสงเคราะห์และการจัดการรายกรณีไป โดยจัดทำแผนระยะสั้นกลางและก็ยาวครับ สาม บูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการจัดทรัพยากรให้เหมาะสม ในการแก้ไขปัญหาความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย โดยยึดผู้ประสบปัญหาเป็นศูนย์กลางในการแก้ปัญหาให้ครอบคลุมทุกมิติ ได้แก่การจัดหาทุนการศึกษา การปรับปรุงซ่อมแซมบ้านที่พักอาศัย การดูแลสุขภาพ การพัฒนาทักษะความรู้ การสร้างอาชีพ ส่งเสริมให้มีงานทำ และสามารถพึ่งพาตัวเองได้ และ สี่ ครับ ในปี หกสี่ มีเป้าหมายครับจำนวน หนึ่งพัน ครัวเรือนเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลของขวัญชิ้นที่ หก ของขวัญชิ้นที่ เจ็ด คือการสนับสนุนซ่อมแซมปรับปรุงบ้านในกลุ่มเปราะบาง คนพิการ ผู้สูงอายุ ทั้งนี้ครับ พอช.มีกลุ่มเป้าหมายในครัวเรือนที่มีฐานะยากจนทั่วประเทศ รวม หนึ่งหมื่นห้าพัน ครัวเรือนนะ แบ่งเป็น ห้า ภูมิภาคนะครับ ภูมิภาคละ สองพันเก้าร้อย ครัวเรือน และภาคประชาสังคมรับไปดำเนินการครับ ห้าร้อย ครัวเรือน ขณะนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการโดยให้โครงการนี้เป็นการสนับสนุนให้กับครัวเรือนที่มีความเดือดร้อน สภาพบ้านเรือนผุพัง ทรุดโทรมครับ มีฐานะยากจน ได้รับการซ่อมแซมปรับปรุงบ้านเรือนครับ ให้มีความมั่นคงแข็งแรงและมีความปลอดภัย เหมาะสมกับการอยู่อาศัยนั่นเองนะครับ และของขวัญชิ้นสุดท้ายนั่นคือของขวัญชิ้นที่แปดก็คือการจัดบริการจิตอาสา เพื่ออำนวยความสะดวกบริการรถเข็นวีลแชร์ให้แก่กลุ่มคนพิการครับ ที่ต้องการความช่วยเหลือระหว่างการเดินทางกับภูมิภาคลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งมีจุดบริการได้แก่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง สถานีขนส่งผู้โดยสารสายตะวันออกกรุงเทพเอกมัย สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพครับจตุจักรระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมถึง สาม มกราคม สองห้าหกสี่ นั่นเองนะ นี่ก็เป็น แปด ของขวัญชิ้นใหญ่ๆที่ทางด้านของพม.หรือหน่วยงานพม.จัดเตรียมให้นะครับกับกลุ่มพิเศษนะฮะที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างที่บอกไปก็เป็นกำลังใจให้กันนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด็กเยาวชนสตรี ผู้สูงอายุคนพิการ ผู้ที่มีรายได้น้อย ผู้ยากไร้รวมไปถึงผู้ที่ประสบปัญหาทางสังคมนะครับ เป็นกลุ่มที่ต้องให้กำลังใจมากกว่าปกติเลยทีเดียวนะ ยิ่งช่วงนี้นะครับผมก็เป็นช่วงของวิกฤตโควิด สิบเก้า ยังไงก็ดูแลสุขภาพป้องกันตัวเองรักษานะครับในเรื่องของระยะห่าง ดูแลความสะอาดรวมไปถึงในเรื่องของการรับผิดชอบต่อสังคม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญและจะต้องดูแลกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลล่าสุดครับทางด้านของพม.ที่เปิดของขวัญปีใหม่ แกะกล่องทั้ง แปด กล่องให้กับกลุ่มสำคัญเหล่านี้นะครับ ได้เขาเรียกว่าเลือกให้เหมาะสมกับกลุ่มท่าน และเชื่อมั่นว่าทางด้านของพม.น่าจะมีโครงการดีๆนะครับ สนับสนุนอีกต่อไปอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ เอาละนี่ก็เป็นประโยชน์ที่นำมาแบ่งปันกันนะ ในการส่งความสุข แปด ของขวัญช่วงปีใหม่ชิ้นใหญ่ๆจากใจพม.เลยทีเดียวนะครับ ช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องร่ำลาไปแล้วครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับผมถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ก็ เดี๋ยวกลับมานะฮะในเรื่องของการพูดคุยกันต่อในเรื่องของการอัปเดตข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะนะครับในกลุ่มดังกล่าวที่เราแบ่งปันไปนี้ก็แสดงความดีใจด้วยนะครับเอาละที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราเสิร์ฟตรงถึงมือถือของท่านแน่นอนแบบนี้ครับวันนี้ต้องลำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ